สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวขนมจากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นขนมสามชิ้นที่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นของร้อย เดี๋ยวเริ่มจากร้อยก่อนเลย เป็นช็อกโกแลตร้อย นี่ซอง ดูสวยงามมีคุณค่า เราก็ต้องทนุถนอมด้วยการแกะอย่าง ทนุถนอมนะครับ อือหือ นี่ พอแกะออกมาแล้ว โอ้โห สวยงาม นะครับ อันนี้เวลาขนส่งนะครับ ซื้อที่สนามบิน นี่เลยซื้อที่สนามบิน เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับ แล้วเขาจะแช่น้ำแข็งมาให้อยู่ได้เก้าชั่วโมง ช็อกโกแลตแบบ เยิ้มๆ เน้นๆ ใครที่เป็นสาวกช็อกโกแลต ชอบแน่นอนครับ นี่ อันนี้อร่อยจริง อันต่อไป เป็นมันฝรั่งร้อยนะครับ เป็นมันฝรั่ง ที่เคลือบช็อกโกแลตมา เดี๋ยวแกะให้ชมครับ กรรไกรอาจจะไม่ค่อยคม นี่นะครับ จะเป็นถุงอย่างนี้เลย เดี๋ยวลองหยิบให้คมครับ นี่นะครับ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นมันฝรั่ง แล้วก็เคลือบช็อกโกแลต อร่อยมาก มันฝรั่งมันจะมีความ กรอบและเค็มนิดๆ แล้วช็อกโกแลตแบบ เคลือบหนาๆครับ อันเนี้ยอร่อยมาก มันฝรั่งร้อยนะครับ สามารถซื้อได้ที่สนามบิน ที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ซื้อมาจากสนามบินนาริตะ อันสุดท้ายชีสเค้กของเลตาโอ แช่ช่องฟรีซมา เดี๋ยวต้องดูครับว่ามันจะแข็งไปไหมหรือกินได้เลย อือหือพอแกะมาแล้วเขาก็ซีดมาในกล่องโฟมอีกทีนึง ฟรีซนะครับฟรีซโทษทีฟรีซมาในกล่องโฟมอีกทีนึง นี่ นะเดือนนี้เดือนมิถุนาเขาบอกว่าสามารถเก็บไว้ได้ยันยี่สิบห้าเดือนสิบเลย เอ้ยสามสิบเอ็ดเดือนสิบเลย ปีสองพันยี่สิบห้าเลยเก็บไปได้นานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัด ชีสเค้ก เยิ้มๆ นี่ สวยงาม เราเตรียมช้อนมาแล้วนะครับ ขออนุญาตชิม นะครับฟีดมาอาจจะแข็งหน่อยๆ แต่เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคน แต่ถ้าไม่ได้ใส่ช่องฟรีซน่ะ ผมเคยดูในรีวิวมาแล้วมันนิ่มมันจะนิ่มเลยนะครับแต่นี้ใส่ช่องฟรีซมา เหมือนกิน เค้ก อร่อย เหมือนกินเค้กเดี๋ยวต้องลองให้นิ่มกว่านี้ครับมันน่าจะนิ่มเข้าปากอร่อยเลย อันนี้หวานกลางพอดีไม่หวานมากอร่อย ก็ขอจบการรีวิววันนี้เพียงเท่านี้ครับก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับครับ